เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่ สองร้อยสอง แผ่นหยกสามชิ้น หลูเทียสารถูกการวิเคราะห์อันละเอียดซับซ้อนของเจ้าเทียนชงขู่ขวัญจนตะลึงลาน อาปากพงาบพงาบอยู่ครึ่งค่อนวัน สุดท้ายอดด่าทอออกมาไม่ได้ เด็กน้อยดีเหยาก่อกลิ้งเกินไปแล้ว ต้องเป็นสภาพแวดล้อมแบบใด จึงเพาะสร้างปีศาจหลายเช่นนี้ออกมาได้ เจ้าเทียนชงลูบใบหน้าแรงๆกล่าวว่า พวกเราไม่ใช่ว่าเคยอ่านข้อมูลของมันมาแล้วหรือ ลีเหยาเติบโตขึ้นมาในสุสานของวิเศษ นับตั้งแต่อายุไม่กี่ขวบ มันก็ต้องใช้สติปัญญาเข้าต่อสู้กับพวกผู้ใหญ่ หนอนขยะที่ดุร้ายเพื่อเอาชีวิตรอด บางครั้งเพื่อมันโถครึ่งใบ อาจต้องเค้นสมองคิดอ่านวางแผน สอดประสาท สิบสอง สิบสาม ชั้น กว่าจะแย่งชิงมาได้ ถึงแม้ว่าเจ้ากับข้าจะมีประสบการณ์การต่อสู้ในทุ่งร้างใหญ่ แต่ศัตรูของพวกเราอย่างมากก็มีเพียงสัตว์อสูรชั้นทหารอสูร แม้ว่าพวกมันจะมีสติปัญญาอยู่บ้าง แต่ไหนเลยจะเทียบเท่ากับมนุษย์ได้ โดยเฉพาะมนุษย์ชั่วร้ายที่สามารถกระทำได้ทุกเรื่องราว อย่างพวกหนอนขยะ หลูเถียสานพูดไม่ออกอยู่เป็นนาน หลังจากนั้นคู่ใหญ่ค่อยหันไปมองแผ่นหยกในกระสวยบินจำลองควบคุมระยะไกลลำนั้น ดวงตาเริ่มร้อนเผาขึ้นมา พึมพำว่า เช่นนั้นนี่ก็เป็นแผ่นหยกของจริงแล้ว ก่อนที่จะยืนยันได้อย่างสมบูรณ์ มันไม่กล้าเข้าใกล้ของสิ่งนั้นแม้แต่น้อย แม้ว่าระเบิดแผ่นหยกจะมีขนาดเล็กมาก บรรจุผลึกวิเศษได้อย่างจำกัด ไม่อาจสร้างความเสียหายมากเกินไป เว้นเสียแต่ว่าจะวางไว้แนบติดกับร่างกาย จึงสามารถระเบิดผู้บำเพ็ญตนด่านเหลียนชีระดับต่ำจนตายได้ อย่างไรก็ตาม หากมือเท้าของมันได้รับบาดเจ็บแม้เพียงเล็กน้อย เช่นนั้นหลังจากนี้ก็อาจมีปัญหาแล้ว เนื่องเพราะศัตรูของมันไม่ได้มีเพียงหลีเหยาเท่านั้น หลูเถียซานเหลือบมองเจ้าเทียนชงแวบหนึ่ง รอบกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ ในใจเริ่มสองจิตสองใจ ใครคิดลงมือ แต่เจ้าเทียนชงคล้ายคาดเดาความคิดของมันออก สั่นศีรษะพลางกล่าวว่า ไม่แน่ว่าต้องเป็นเช่นนั้น ข้าเห็นว่าแผ่นหยกชิ้นนี้ยังคงแปลกประหลาดอยู่บ้าง ข้าเพิ่งจะกล่าวจบคำเท่านั้น กระสวยบินควบคุมระยะไกลลำนี้ ก็พุ่งออกไปทันที เห็นได้ชัดว่าเจตนาให้ถูกค้นพบ หาต่อไป ทุกคนค้นหาต่อไป ไม่ ก่อนอื่นแบ่งคนออกมา สามสิบ คน จัดเป็นสามกลุ่มเรียงแถว เฝ้าป้องกันเส้นทางช่องเขาอย่างแน่นหนา ทุกคนต้องมีฝีมือทางกระบี่บิน หลูเถียซาน ฝั่งพวกเจ้าหากมีคนที่เก่งกาจด้านวิชาตัวเบา ก็ให้พวกมันเข้าร่วมด้วย ทุกคนให้มุ่งเฝ้าระวังด้านบน ส่วนคนที่เหลือให้เริ่มค้นหาในระยะที่ควันดำครอบคลุมถึง พลิกก้อนหินทุกก้อน อย่าปล่อยให้หลุดรอดไปแม้แต่ก้อนเดียว ทุกผู้คนตะโกนรับคำเสียงดังฟังชัดอย่างพร้อมเพรียงก่อนจะเริ่มกระจายตัวค้นหาอย่างเป็นระเบียบและละเอียดรอบคอบแน่นอนว่าเพียงสิบนาทีให้หลังพวกมันก็มีการค้นพบอันน่าอัศจรรย์ซุกแอบอยู่ใต้ก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่งมันคือกระสวยบินจำลองควบคุมระยะไกลซึ่งปลอมตัวเป็นก้อนหินอีกลำหนึ่งลีเหยาดูเหมือนจะสำนึกตัวว่ามีโอกาสหลบหนีไปได้ไม่มากนักหรือบางทีตัวมันเองอาจจะถูกกระแสไฟฟ้าจากชุดเกราะอ่อนเล่นงานจนหมดสติไปแล้วกระสวยบินควบคุมระยะไกลลำน้อยจึงอดนิ่งอยู่ใต้ก้อนหินอย่างเรียบๆร้อยๆรอให้ผู้คนมาพบตัวมันไม่ต่างจากจับตะภาพในไหหลูเถียซานสูดลมหายใจอย่างหนาวเย็น ที่แท้มันฉวยโอกาสในตอนที่สายตาของเราถูกควันดำบดบังไม่ได้วางกระสวยบินควบคุมระยะไกลไว้เพียงหนึ่งแต่เป็นสองลำมือของมันรวดเร็วยิ่ง เจ้าเทียนชงหลีตาลงในใจคิดคำนวณอย่างรวดเร็วก่อนจะพยักหน้าสมควรมีแค่สองเท่านั้นมันต้องไม่มีเวลาพอจะลอบวางลำที่สามมีหนำซ้ำกระสวยบินควบคุมระยะไกลหลังจากปลอมตัวเป็นก้อนหินมีขนาดไม่เล็กนักเป้หลังของมันหลังจากใส่แผ่นหยกหนึ่งร้อยชิ้นและกระสวยบินควบคุมระยะไกลสองลำสมควรถึงขีดจำกัดแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะยัดลำที่สามใส่มาด้วย ยิ่งไปกว่านั้นพวกเราเมื่อเห็นกลยุทธ์นี้แล้วไม่ว่ามันจะวางไว้หนึ่งลำหรือสองลำก็ไม่มีอะไรแตกต่างย่อมต้องถูกพวกเราค้นพบทั้งหมด เพียงแต่ว่า เจ้าเทียนชงเมื่อนำแผ่นหยกออกมาจากห้องคนขับของกระสวยจำลองลำที่สองกลับกระทำเรื่องที่ทำให้ทุกคนตะลึงพึงเพลิดมันสะบัดมือซัดแผ่นหยกที่ทุกคนต้องการชิ้นนั้นพุ่งเข้าไปในก้อนหิน เจ้าหลูเทียสานไม่เข้าใจการกระทำของอีกฝ่ายชั่วพริบตานั้นระเบิดเจตนาฆ่าฟันออกมาทันที อย่าใจร้อนเจ้าเทียนชงจ้องมองมันอย่างเยือกเย็นแวบหนึ่งพร้อมกันนั้นเก่งกำลังสองมือฉีกกระสวยบินจำลองลำนั้นขาดเป็นสองซีกท่ามกลางสายตาตะลึงลานของทุกคน เจ้าลองดูวันนี้คืออะไรหลูเทียซานมือมองอย่างโง่งมเห็นภายในช่องเล็กๆที่ซ่อนอยู่ภายในกระสวยบินจำลองลำที่สองกับวางไว้ด้วยแผ่นหยกอีกชิ้นหนึ่งแผ่นหยกชิ้นที่สามหลูเทียซานรู้สึกความเย็นสายหนึ่งแผ่ซ่านขึ้นมาจากก้นบึ้งหัวใจในใจอดไม่ได้ต้องจินตนาการถึงฉากที่พวกมันไม่รู้เท่าทันทุกคนจะเข้าใจว่าพวกมันมองแผนการทั้งหมดของหลีเหยาทะลุปุโปร่งแล้วแผ่นหยกในห้องคนขับก็คือแผ่นหยกของจริงหลังจากนั้นพวกมันย่อมจะหมดความสนใจต่อกระสวยบินจำลองลำนี้และรีบนำแผ่นหยกชิ้นนี้ไปตรวจสอบความถูกต้องที่สมองกลผลึกวิเศษในฐานทัพ แน่นอนว่าพอถึงตอนนั้นสายตาของทุกคนย่อมต้องถูกดึงดูดไปยังหน้าจอภาพมายา ผู้ใดจะมาสนใจกระสวยบินจำลองที่ว่างเปล่า ในเวลานี้กระสวยบินจำลองจะลงมือทันทีฉวยโอกาสเร่งความเร็วไปถึงขีดสุด สุดท้ายพุ่งออกจากหุบเขาไปท่ามกลางสายตาตะลึงงันของทุกผู้คน และในตอนนั้นจะเหลือเวลาอีกสามนาทีก่อนความตายของหลีเหยาซึ่งก็มากเกินพอแล้วไม่น่าแปลกใจเลยที่มันไม่สั่งให้กระสวยลำนี้ทำงานจนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้ายทั้งยังแซงปล่อยให้ซ่อนตัวอยู่นิ่งๆทำราวกับว่าถูกจับกลุ่มที่แท้นี่จึงเป็นท่าไม้ตายสุดท้ายของมันหลูเถียซานผู้ยืนตะลึงงันอยู่เป็นครึ่งค่อนวันในที่สุดคอยถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่ออยู่กับคนเจ้าเล่ห์อย่างพวกเจ้าข้ามักรู้สึกว่าเซลล์สมองของข้าไม่พอใช้โชคดีที่ในสนามรบจริงทุกคนเป็นสหายหากว่าเป็นศัตรูข้าจะไม่เข้าใกล้พวกเจ้าอย่างแน่นอนแต่จะเรียกเรือรบผลึกวิเศษมายิงถล่มพวกเจ้าด้วยปืนใหญ่โดยตรงจนกว่าจะมอดไหม้เป็นจุน จากนั้นกล่าวเสริมอีกประโยคหนึ่งอย่างไรก็ตามหากว่าเป็นหลี่เหยาข้าก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าปืนใหญ่ของเรือรบผลึกวิเศษจะสามารถฆ่าเด็กน้อยผู้นี้ได้ เจ้าเทียนชงฝืนยิ้มขมขื่นหลู่เทียซานอย่าได้ประเมินค่าสติปัญญาของข้าสูงเกินไปนักซึ่งความจริงข้าไม่ได้รู้เท่าทันแผนการของหลี่เหยาแม้แต่น้อยทุกอย่างเพียงพึ่งพามือของข้าคู่นี้เท่านั้น สำหรับมือกระบี่อย่างข้าอาวุธเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของข้ามือของข้ามีความรู้สึกเฉียบไวเป็นอย่างยิ่งสามารถแยกแยะน้ำหนักที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยของอาวุธสองเล่มได้อย่างง่ายดายกระสวยบินจำลองสองลำนี้แม้มีลักษณะภายนอกคล้ายเหมือนกันแต่กลับมีน้ำหนักแตกต่างกันเล็กน้อยกระสวยบินลำที่สองหนักกว่าเล็กน้อยดังนั้นข้าสงสัยว่ากระสวยบินจำลองลำที่สองมีสิ่งผิดปกติหรือไม่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้อันน่ากลัวเช่นหลี่เหยาไม่ว่าเจ้าจะระมัดระวังมากเท่าใดก็อาจจะไม่เพียงพอ หลังจากกล่าวเช่นนี้เจ้าเทียนชงก็ไม่เอ่ยคำใดอีกถือแผ่นหยกไว้ระหว่างตัวมันกับหลูเถียซานมือซ้ายกลุ่มด้ามกระบี่ยังคงนิ่งเงียบงันหลูเถียซานตระหนักทันทีว่าเป็นเรื่องราวใดมันเองก็นิ่งเงียบงันเร่งปรับลมปราณฟื้นฟูพลังต่อสู้อย่างสุดความสามารถยอดฝีมือกว่าร้อยคนที่ยังเหลือก็เฝ้ารออย่างเงียบๆเช่นกันเวลาทุกวินาทีผ่านไปกลายเป็นนาทีหนึ่งนาทีกลายเป็นสองนาทีสามนาทีพวกมันกำลังรอคอยความตายของหลี่เหยาหลังจากสามนาทีผ่านไป หลี่เหยาตายแล้ว เจ้าเทียนชงกล่าวอย่างโล่งใจ รู้สึกราวกับยกภูเขาออกจากอก หลี่เหยาตายแล้วหลูเถียซานปาดเหงื่อเย็นเยียบแทบรำไห้ด้วยความยินดี เจ้าปีศาจนั้นในที่สุดก็ตาย ไม่ว่ามันจะยังมีแผนการชั่วร้ายอันใดอยู่อีก ล้วนไม่อาจก่อเรื่องได้อีกแล้ว ทุกคนร่วมโห่ร้องอย่างปลาบปลื้มยินดี แต่แล้วทันใดนั้น พวกมันพลันรู้สึกตัวในทันที บรรยากาศจมลงไปในความเงียบงันแปลกประหลาด เพียงชั่วพริบตาเดียว ความเป็นศัตรูในดวงตาของพวกมันก็ทวีความรุนแรงจนถึงขีดสุด หลี่เหยาตายแล้ว แผ่นหยกของจริงก็ปรากฏออกมาแล้ว เช่นนั้นต่อไปก็คือศึกตัดสินครั้งสุดท้าย รอสักครู่ เพื่อความแน่ใจ พวกเรามีตรวจสอบแผ่นหยกทั้งสามนี้ก่อนจะดีกว่า หากเจ้าไม่สบายใจ เจ้าสามารถพาคนอื่นไปกับเจ้าด้วย ส่วนข้าจะไปคนเดียว พวกเราทั้งสามไปด้วยกัน เห็นเจตนาฆ่าฟันที่วางคิ้วของหลูเถียซานเริ่มรุนแรงมากขึ้นทุกขณะ เจ้าเทียนชงรีบขัดจังหวะทันที หลูเถียซานขบคิดอยู่ชั่วอึดใจก่อนจะพยักหน้า ตกลง ก่อนหน้านี้พวกมันถูกแผนการสี่ชั้นของหลี่เหยาขู่ขวัญจนรู้สึกขยาด แม้ว่าหลี่เหยาจะตายไปแล้ว แต่พวกมันก็ยังไม่แน่ใจว่าแผ่นหยกของจริงอยู่ที่ใด การตรวจสอบให้แน่ใจย่อมดีกว่า ไม่เช่นนั้นหากติดกับดักจริงก็คือเท็จ เท็จก็คือจริงของหลี่เหยาเข้าไปอีก ใหญ่มีชัยย่ำแย่แล้วหลูเถียซานนำคนสนิทผู้หนึ่งรวมทางไปกับเจ้าเทียนชง ในไม่ช้าคนทั้งสามก็เข้าไปในค่ายฐานของหอลายดาบ ซึ่งความจริงสิ่งที่เรียกว่าค่ายฐานเป็นเพียงวงกลมขนาดใหญ่ที่วาดด้วยสีขาวล้อมรอบด้วยค่ายกลป้องกัน เพื่อป้องกันการโจมตีทุกประเภท สมองกลผลึกวิเศษที่กำหนดไว้ตั้งอยู่ใจกลางค่ายกลนี้เอง ตามกฎของการแข่งขันสามารถแย่งชิงแผ่นหยก แต่ไม่อาจทำลายสมองกลผลึกวิเศษ เพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนอ่านข้อมูลของสมองกลผลึกวิเศษเกิดความเสียหาย สมองกลผลึกวิเศษของทั้งสองฝั่งจะใช้วิธีถ่ายโอนกระแสความคิดขั้นสูงโดยไม่ต้องสัมผัส เมื่อเจ้าเทียนชงวางแผ่นหยกชิ้นแรกเหนือสมองกลผลึกวิเศษ แสงสีฟ้าอ่อนพันกวาดผ่านแผ่นหยก ซึ่งลอยค้างอยู่กลางอากาศล้อมรอบด้วยยัน ป่ากว่านับไม่ถ้วน จากนั้นเส้นใยโปร่งใสเส้นแล้วเส้นเล่าค่อยๆยืดขยายออกมาจากแผ่นหยก แทรกผ่านเข้าไปในสมองกลผลึกวิเศษ วุบ ลำแสงสายหนึ่งพวยพุ่งออกมาจากสมองกลผลึกวิเศษ กระจายตัวกลางอากาศ แล้วกลับกลายเป็นหน้าจอภาพมายาขนาดใหญ่ กลางหน้าจอภาพมายาเป็นหลีเหยาที่กำลังฉีกยิ้มกว้าง แน่นอนว่าต้องเป็นของปลอม แผ่นหยกชิ้นแรกเป็นของปลอม ทุกคนไม่ได้แปลกใจอันใด ตรงกันข้ามกับรู้สึกถึงความสำเร็จที่สามารถมองผ่านแผนการของหลีเหยาได้ สวัสดีทุกคน หากพวกเจ้าเห็นข้อความนี้ หมายความว่าข้าได้ตายไปแล้ว <laughs> หนึ่งต่อสองพันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆในหน้าจอภาพมายาลีเหยาหัวเราะอย่างไม่อีหนังขังขอบราวกับว่าแผนการอันยอกย้อนและร้ายกาจเหล่านั้นไม่ใช่ฝีมือของมันก็มีป่านมองดูใบหน้าใสซื่อไร้เดียงสาบนหน้าจอเจ้าเทียนชงและหลูเถียซานกัดฟันกรอดกรอดอย่างขัดแขนลีเหยาคล้ายสามารถล่วงรู้ปฏิกิริยาของพวกมันล่วงหน้ากระแอมไอแห้งๆสองคำแล้วกล่าวสืบต่อ เหตุผลที่ข้าทิ้งข้อความถึงทุกคนทางหนึ่งก็เพื่อแสดงความยินดีที่ในที่สุดพวกเจ้าก็สามารถเอาชนะยอดฝีมือพรรคมารอันชั่วร้ายอย่างข้าได้อีกทางหนึ่งข้าหวังว่าพวกเจ้าจะไม่คิดแค้นข้าท้ายที่สุดแล้วนี่ก็เป็นเพียงแค่การแข่งขันเป็นการฝึกซ้อมต่อสู้จริงครั้งหนึ่งแม้ว่าข้าจะตายไปแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ตายจริงๆเสียหน่อยใช่หรือไม่โลกภายนอกมีบุคคลอันลึกซึ้งชั่วร้ายซึ่งกรอกกลิ้งอำมหิตยิ่งกว่าข้ามากข้าซึ่งเป็นเพียงยอดฝีมือพรรคมารปลอมยังสามารถสร้างความโกลาหลครั้งใหญ่และสังหารผู้คนไปมากมายถึงเพียงนี้เช่นนั้นหากเป็นยอดฝีมือผู้ฝึกมารตัวจริงเล่า เจ้าเทียนชงกับหลูเทียซานหันไปมองหน้ากันในใจล้วนเห็นพ้องต้องกัน ยอดฝีมือผู้ฝึกมารตัวจริงเกรงว่ายังไม่ลึกซึ้งชั่วร้ายเท่ากับเจ้า โอ้ใช่แล้วทันใดนั้นลีเหยาในหน้าจอทำท่าราวกับเพิ่งฉุกคิดเรื่องราวบางประการตบหน้าผากตัวเองพลางกล่าวว่า หากข้าคาดเดาไม่ผิดพวกเจ้าจะต้องดักสกัดกระสวยบินของข้าในหุบเขาได้สำเร็จจากนั้นสมควรมาถึงค่ายฐานของหอรายดาบเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของแผ่นหยกจึงสามารถเห็นข้อความนี้ได้ และเพื่อรับประกันความปลอดภัยสมควรเป็นผู้รอดชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดของทั้งสองฝ่ายมาพร้อมกัน เพื่อร่วมตรวจสอบความถูกต้องของแผ่นหยกใช่หรือไม่เช่นนั้นพี่น้องแห่งชุมนุมหมัดเหล็กเอ๋ยข้าว่าเจ้าต้องระวังตัวให้ดีถึงแม้ว่าเจ้าเทียนชงจะไม่ลึกซึ้งชั่วร้ายเท่ากับข้าแต่รับรองว่าลึกซึ้งชั่วร้ายกว่าพวกเจ้าสมองกล้ามเนื้อของชุมนุมหมัดเหล็กเจ้าอยู่บ้าง ในความเห็นของข้าสามารถบอกได้เพียงแค่ว่ามีความเป็นไปได้มากที่มันจะจัดเตรียมการซุ่มโจมตีไว้ในค่ายฐานตั้งแต่แรกท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าอย่างไรข้าก็ต้องวิ่งไปทางเหนืออยู่วันยังค่ำและพื้นที่หุบเขาจะกลายเป็นสนามรบสุดท้ายหากข้าเป็นฝ่ายเพียงพล้ำพวกเจ้าเมื่อได้รับแผ่นหยกย่อมจะต้องรีบตรวจสอบความถูกต้องของแผ่นหยกซึ่งแน่นอนว่าค่ายฐานของหอรายดาบอยู่ใกล้ที่สุดถึงยามนั้นขอเพียงใช้คนไม่กี่คนซุ่มโจมตีโดยไม่ให้เจ้าได้ทันตั้งตัวใหญ่มิใช่สามารถเชือดเจ้าทิ้งอย่างสะดวกได้ หลีเหยายังไม่ทันจะกล่าวจบคำใบหน้าของเจ้าเทียนชงกลายเป็นซีดจนเขียว พันตวาดก้อง ลงมือ วุบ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 ทันใดนั้นผืนดินแตกระเบิดออกปราณกระบี่สีสายแทงใส่จุดตายของหลูเถียซานอย่างพร้อมเพรียง